สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำรถโฟล์คลิฟต์นะคะ ยก 2.5 ตันค่ะ เป็น TCM รุ่น FD25T3C นะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เสาสูงอยู่ที่ 3 เมตรค่ะ ระบบเกียร์จะเป็นออโต้นะคะ คันนี้จะมี FULL FREE ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ เข้าพื้นที่แคบเนาะก็คันนี้มี FULL FREE ด้วย คันนี้จะเป็นยางตันทั้ง4ล้อนะคะ ลูกค้าสนใจก็สอบถามนะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ เสาสูง 3 เมตรนะคะ มี FULL FREE เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะคันนี้ จะเป็นยางตันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ